ตอนออกก็ซื้อมีสเปรย์สีดบอดพร้อม
โอ้ยสีสันเนี่ย
สวัสดีค่ะพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้หรอก บ่ได้หวังหรอก
ไล่พวกหวังเลยนี่เงินเจ้าของ
เจ้าอยู่นี่เจ้าว่า
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเลี้ยงก๋วยเตี๋ยว
บ่ได้หวังเลย
มาค่ะ กินก๋วยเตี๋ยวกัน
เลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเด็กหน่อย
เขาว่าไอ้เขาว่าไม่
เด็กหน่อยอยากกินก๋วยเตี๋ยว ข้าวชักขา
เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะมา
เดี๋ยวก็มา
บ่ใส่ผักเลยอ่ะ
ตัวข่อย
เออมันก็เบื่อพักนี่สั่นล่ะ
คนรับไปมันว่าอะไรดิ เดี๋ยวไปหา
เข้าตา
มันก็วางสั่นล่ะที่นี่มันก็วางสั่นล่ะ มาล่ำล่ำล่ำเก่ามันก็ล่ำคือเรา
มันต้องป่าอยู่เนาะ ป่าขึ้นแนว
เส้นเล็ก
ลูกไปทางแม่ไปทาง ลูกไปทางแม่ไปทาง เดี๋ยวมันมีหลานไม่ได้อยู่ได้แจ่ม ไปดู นั่นแล้ว ว่าจะเป็นยังไง
ก็ไปเลย
กินเส้นเล็ก
นี่แจ่มยังเที่ยว เที่ยวไม่ได้ยัง เนี่ยลูกมาฟังอยู่เรื่อยเลย
เส้นนุ่มนี่เลยนะนะ
ก็ได้มึง มันไม่ค่อยปาก แล้วไปไหนเนี่ย
สังเกตมันบ่
แรงก็นี่ล่ะ
ข่อยกินแต่มันมี พ่อข่อยมากินเส้นเล็ก เพราะว่าอืมเส้นนี่ เส้นร้านเรามันเหนียวนุ่มดีไหมเนาะ
เอาเอาสิบบาท เอาพวกม่วงไปกินมัน สามฤดู เอาหมดเลยกิน
เออ
เอาหกก็ไม่ได้กินหรอก
อือ
นุ่มโดนไป
สุดยอดเลย
ขวดนมอะไรเนี่ย เป็นลูก เอาลง
ครับ
เป็นงานมาเมียๆสด
สดห่อน
ชื่นใจนะ นะแม่นะ
ๆค่ะ
เขาไปเขาไปยุ่นไป ขายเลย เขาขายได้บ่
เขาว่าจุดไว้มันเป็นไป
แล้วเป็นไงบ้าง เขาบอกเลยแต่เราไม่ได้อยู่เลย
ว่า
ที่ฮอด ที่ฮอดเลยบ่
เดือนหน้า เดือนหน้า
กินกับใบโหระพาแซ่บเข้ากัน
หืมแม่นบ่ ก๋วยเตี๋ยวเขาต้องกินกับใบกะเพราแม่นบ่แม่
นั่นโอ้
ฮะแม่
โอ้ย ยายผิดว่าก๋วยเตี๋ย ก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยว
อย่าลืมเลือกไก่หมดเลยเด้อ อันนี้ยังสามฤดู ก็ม่วงควร
เขาไปกินโรงเรียนอยู่ไทยพุ่มเขาจะขึ้นกินแต่ใบกะเพรา
บ่มีดอก
พี่ตาลพี่ตาล
มีอยู่ร้านนั้นไหม
พี่ตาล พี่ตาล
ไปเลยปะ
โอ้
หรือเขาเจ้าหยิบผิดบ่
ใส่ใส่ละ ใส่
อืมครับ
เสียงรถแมวหมูมามันก็ไอ้หนึ่งก็ หมาแล้วมันไม่ถูกกับแมวเนาะ
ลมมาแล้ว
แต่มันเห่าเป็นเป็นเฉยๆมันเห่าตายแม่
มื้ออื่นตาหน่อยก็บ่อยู่อีกโอ๊ย
บ้านนี้แม่ของเราไม่พ้น
ซักผ้ามันแล้ว
งานเขา งานเขาด่วน
งานเขาด่วน
หมา บ้านคนเนี่ย
เพิ่นเหมารถไปอีก ต่อ
โอ้มันติดเสาเนาะ
ยายยาย ยาย ยายอย่าว่าเบา
บื้อมันที่เท่าไหร่แม่
สิบเอ็ด
สิบสองเอก อืม
อัน
ไม่เอาเลย
อย่างหัวพี่จ้าน
อืมแล้วเพื่อนลูกชิ้นคนไรเห็นไหม
ว่ามันมาสามคนมันมาแต่พ้นอยู่กัน
แม่ไปกันแล้ว
ไล่งัว
ข่อยบ่เอาเนื้อแล้วเลยให้ลูกชิ้น
สั่นฟาดงัวแม่ฟาดตึ๊ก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 มันก็บ่ไปมันบ่ล่ะป่านนี้ไปไล่ก็ไปเยียบเบียเป็นคู่กัน
โชคดีแล้วมีงานเนาะ
อืม
ไล่ก้นนะ
โชคดีมาก
ข้างหน้าบ้านนี้
ๆอยู่เดียวเขาจะโทรมาหา
แม่เขาสวนแล้วแม่นบ่
ดีนะว่าข่อยเอะใจไปเบิ่งโทรศัพท์จัง
แม่
อืมคือเดียวเจ้าบ่ไปเมืองโทรศัพท์เพราะว่า เครื่องนั้นมันบ่มีเน็ตเนาะ
เอาเอาเศษ
ข่อยเที่ยวไว้เล่นเกมยามมื้อแลงแหม
อืม
บานนี้มันก็ตื่นบานนี้อัน
คือจังได๋บ่จังไปจับมาเบิ่ง
จังไหนกี้ไปกี้ไป
ว่าสิเบิ่งแบตว่าสิชาร์จไว้ เห็นเพิ่นโทรมาพอดี เพิ่นโทรมาตั้งแต่ห้าโมงแล้ว
ตีลังกาเนี่ยมองนี่
เครื่องยากับยางไปหาหาห้อง
มองนี่นะ ปล่อยเลยมองมีบาดใคร
คือบ่มาขายของเนาะ
มองแขนกับบาดเพิ่นเอาเออมองมีก็เอาเอามอง
ดีนะเพิ่นโทรมาแล้วเฮาโทรกลับคืนเนาะ
เออน่ะพ่นเจ้าเก็บบ่
ไปร้อยเอ็ดอีกมื้ออื่น
หัวลูก ไป
แต่งานน่ะดี
แม่
หัวเลยเหรอ
ยังร่องที่เราตั้งแต่
ไม่ไหน
ที่ตัว
อัน
อ๋อ
อ๋อทุ่มมัน ไอ้สุภา
มันนี่ได้กลับเร็วนะ
เอาอันนี้เพิ่นสิเอาไก่มาเลี้ยง
เยอะไม่ว่าเปลี่ยน
อืม
เอาไก่มาเลี้ยงเนี่ย
ตอนนี้เขาอยากตีเลย
แล้วบ่เขา
ไก่เสาร์อาทิตย์
มาเลย
ครับบ่ มึงที่
ไปสิผ้านี่ละ ไปสิผ้าลำเลียง
เอาลูกชิ้นบ่
ไก่บ้านสีผ้าแม่นบ่
เอา
มันแคบ
เขาก็ลืม
เขาเฮ็ดไอ้นี่
หึ ว่าหา
เขาเฮ็ดกำแพงเด้
หา
เออบางหันผู้ใดไปซื้อที่ ตามบ้านสีท่า
ก็อันนั่นเด้ และ แม่แก้ว
ฮะ
ถ้ากินบ่หมดอีกเพิ่นสิว่า
เขาเฮ็ดกำแพงนั่นนะซื้อ
เอา
เออ
ต่อกัน
เอาลูกชิ้นให้กินบ่หมด
เพิ่นเอาเนื้อให้เพชรบ่กินเพชรบ่กิน
เออคือผู้ถือของไว้บักโยน้ำหรอก
เพชรยำบ่แหลก
มันแพง
แม่ค้าเราก็สังเกตด้วยกันเด้ เราจะว่าเดี๋ยว เจ้าเอาแต่ลูกชิ้นไหม เพราะว่าเนื้อค่อยไม่เห็นเจ้ากินเลย
โยมันสิได้คล้องทรัพย์อยู่บ่โย
แต่ว่านี่
แต่ทีนี้สวนไม่ยังเหมือนกันเนาะ
แม่แม่บอกถ้าผู้ใดบอกถ้าผู้ใดอยากได้ที่บอกเขาเจ้ามาหาข่อยเด้อ ที่ความกว้าง เจ้าเห็นหมองฟอกไตบ่ โรงพยาบาลโรงพยาบาลนั่นที่ฟอกไต ฟอกไต ถนนใหญ่นั่นแหม ลงไปนี่มันสิมีกำแพงครอบ
ห้าเก้าบาทเนาะ
เขาไปเบิ่งกล้วย
ร้อยห้าสิบเก้าบาท
ไปเบิ่งอยู่ พระพระพระเจ้าอยากได้ที่นะบอกมาหาข่อยข่อยสิพาไปเบิ่ง
เก้าบาท สามแสนสองร้อย บาทส่งฟรี
เออ ไปบนปู่ไว้อยู่
สามแสนสอง
ไปบนปู่ไว้
ห้า
ขาย
ไม่มีมีปลายทางไม่บวก
เออเพิ่นบ่เอาแพงดอกเพิ่นว่า ก็บัดนี้ นี่ หน้าท้อง มองข้างๆกันเลี้ยงงัว เออเออเพิ่นสิขาย มองกันนี่นี่นี่มองมองบ้านเสียท้องเลี้ยงงัวมันบ่ล่ะที่หุ่นอยู่หมอง มองนี่ล่ะมองยาวๆ
นี่มัน นี่มันอำเภอเสีย
อ่า เออมองนี่มองนี้แหละ
แซ่บครับ
ครับ
เมีย เลี้ยงงัวอยู่ทาง
อิ่มแล้ว พอ
มองล็อกมองนี่ล่ะนี่มอง
กินแค่อิ่ม
เขาขายได้บ่หลายล้านเลย อยู่ท้อง มันอย่างมันได้บ่
เสือท้องได้บอก
เส้น
เนี่ย
เออ
เขาจะขายหลายไปไหนบัว
แซ่บจ้ะพี่น้องจ้าไปก่อนเด้อจ้า
เสือท้องได้บอก
กินเส้นเหมือนเดิมละจ้าไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า
บอกพ่อเย็น หาคนมา